น่าเชื่อถือขนาดนั้นเรื่องการกลับมาไลฟ์สดเนี่ยนะตราบใดที่หนู <laughs> ตราบใดที่หนูไม่ขึ้นมาไลฟ์เนี่ยอย่างเงี้ยหนูไลฟ์แล้วไลฟ์รอเลยไลฟ์พี่ไลฟ์รอพี่อย่างเงี้ยไลฟ์แล้วอย่างเงี้ย เออ นะพี่มาได้เลย นี่คือกูไลฟ์แล้ว ไม่ต้องกลัวว่ากูจะเทแน่นอน นะทีอย่างเงี้ยไม่มาหรอก ทีเวลากูปล่อยให้รอเนี่ย ช่องเดิมค่ะ ช่องเดิมอะแหมเหมือนช่องเยอะเดี๋ยวภาษีเข้าต้องตอบแบบดารา เออ อุ้ยตายแล้ว มาค่ะมาค่ะ จะลงอันนี้แล้วมาเร็ว มาแล้วมาแล้ววาสัน
กันหมด
ลงไลฟ์อันนี้นะคะพี่มา
จำไม่ได้ยานะ กูนะเนชั่นนี่นะ ไทยรัฐนี่ ไทยรัฐส่งมาให้พี่เขี้ยว <laughs> ช่อง 8ส่งมาให้ไอซ์ <laughs> แล้วแต่นะ เออ กูไม่สนใจนะ กูมีทั้งไลน์มีทั้งเบอร์นะ เออ
โดยที่ไม่ต้องทิ้งศักดิ์ศรี
เออ จริง ๆ อีหลี กูไม่ได้เงินเลยมึงจะเอาเวิร์กพอยต์ไหมล่ะ
โอ้จริง ๆ มึงรู้จักทุกสำนักเลยเนาะถ้ามึงรู้จักทุกสำนักขนาดเนี้ยทำไมมึงไม่ไปทำงานกับเขาวะให้ไหล พูดมาให้กูด่าได้อีกแล้วไง แหม ไอ้ตากล้อง รู้จักทุกคน รู้จักสำนักข่าวทุกสำนัก จะฝากงานให้คนนั้นคนนี้ ฝากงานให้ตัวมึงเองก่อนค่ะ
เพราะว่าบักไหลนะดาวอังคารจะส่งหมายจับวิ่งว่อนไปทุกช่อง
มึงพูดอะไร
ช่องทีวีทุกช่องที่กูมีไลน์อยู่ในกูว่ากูมีทุกช่องนะ
ใจเย็นไหล
กูมีทุกช่องที่เขาต้องการหมายจับของมึงเพราะมึงรู้จักทนายโตนะดาวอังคาร
โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยมึงน่ะ
กูส่งไปเลย
เดี๋ยวสรุปมึงจะไปแปลเอกสารที่สถานทูตฝรั่งเศส เพื่อที่จะส่งอันนั้น ว่ายานมีหมายจับ โอ้โหป้ายานยิ่งกว่ายาย่าอุรัสยาอีกอะว้าว สินใจเปล่งพานิชชิดซ้าย นะ ก้อยรัชวินชิดขวา ไอ้ไหลให้ค่าป้ายานโดยการจะส่งหมายจับป้ายานไปทุกสำนักข่าวอะโอ้ my god ป้ายานของฉันมันเป็นบียอนเซ่เหรอ โอ้ยหรือว่าจะเป็นนางเอกเกาหลี อุ๊ย หรือว่าจะเป็นวิญญาณลิซ่าแบล็คพิงค์โอ้ my god นักข่าวให้ค่าขนาดนั้นเลย มึงไปคุยกับอีสีก่อนสรุปเขาให้ค่าป้ายานหรือไม่ให้ค่าเอามึงตอบกูหน่อยให้หรือไม่ให้ มึงไปคุยกันก่อนเนาะสีกับมึงต้องคุยกันก่อนนะ
อมรินทร์ช่องไทยรัฐช่อง 8
อุ้ย
หลายๆสำนัก
อุ้ย
ส่งไปเลย
สำนักสงฆ์ได้ไหมคะสำนักสงฆ์ภูเหล็กไฟได้ไหมคะนะไปส่งทำไมหมายไปแปลเอกสารมึงคิดว่าแปลถูกๆก็ 5-6 พันแล้วนะเดี๋ยวนี้แปลเอกสารแล้วล่อนหมายไปทุกสำนักในประเทศไทยโอ้ my god เพราะว่าป้ายานรู้จักกับทนายตั้มเกี่ยวเหี้ยอะไรกัน <laughs> เพื่อมึงจะเรียกเงิน1 ล้านบาทอันนี้มึงเอาฮาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไอเอ็มมึงช่วยแขวนไอ้เหี้ยนี่หน่อยสิมึงช่วยบอกมันหน่อยสิไอ้นักกฎหมายใหญ่ที่อย่างนี้ไม่กล้าไงกลัวมันไม่เล่นด้วยใช่ไหมล่ะกลัวมันไม่ปล่อย FC พอตอมาเล่นด้วยใช่ไหมล่ะแน่ๆเอาใจแม่มันอยู่ใช่ไหมล่ะพวกมึงอ่ะไม่กล้าแขวนมันเกี่ยวกับข้อกฎหมายเลยปล่อยให้มันพูดอย่างเงี้ยแน่ๆเลยสีเวรกรรมนะมึงเนี้ยเฮ้ยเอ็มให้ค่ายไหลหน่อยมึงเอาใหญ่แล้วเนี่ยจะแปลเอกสารไปส่งให้กับใครนะมีไลน์ของนักข่าวทุกสำนักแล้วหนึ่งเอานั้นมึงจะส่งไปหาเขาไม่ใช่เหรอนักข่าวต้องให้ค่าพยานสุดๆนี่ลิซ่าแบ็คพิงค์รุ่นโบราณแน่นอนจะดีอยู่แล้วกูไม่น่าเติมคำว่าโบราณเลย <laughs> อะไรก็อียานอะไรก็กูนี่อะไรก็กูนี่อะไรก็อียาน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  <laughs> นะอะไรก็กูนี่หันไปไหนไม่ได้ก็กูนี่สุดท้ายก็เอากูไปแขวนอีกแล้ว
ประกาศข่าวให้หน่อยนนส่งไปให้พี่หนุ่มโหนกระแสนน
ส่งไป